เว้ยแล้วไม่แค่นี้เหรอไอ้สัส เอาดิเอาดิเอาดิ แม่งมีลอง
ไม่ตาย อภิชาแตก
หน้าเขามีวะ
อภิชาตาย อภิชาตาย แตกหนึ่งแตกหนึ่งรถบ้าน เลยใจเย็น ตายไปดิ
มันวิ่งลงมาชาร์จเหรอ
เออ เฮ้ยตัวผู้ชายอ่ะไอ้คุณเล็ตาย ฮอนแตก
ไอ้เหี้ย
ไอ้คุณเล็ตแตกสกายแตก ไอ้คุณเล็ตกีตาย ล็อบบี้ ล็อบบี้
เคแล้ว
ไม่ต้องสองตัวต้องสองตัว แตกหนึ่ง ยิงยิงยิงรถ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  เนี่ยนี่ไหน อะไรมันเก็บดูดูดู ลอง สามตัว เม่นรอให้หน่อยเม่นกูชาร์จแล้วเม่น
ไป
จากสอง ตามหมด อาเล่ระวัง โอ้โห ตายสอง ตายตายตายแล้ว
ไฟมีตรงรถตู้
เยอะนะสปอร์
ดูบ้างเราก่อนดูบ้างเราก่อน
สกายตาย โอ้ยกี่ตาย คุณลูเซียตาย
บ้าน
12,000ตาย ลูกกี้หัวแตก
เอาลงเยอะพี่
โหเจนจิลาเหรอ
พี่ยิง
ตาย
สวย
ตัวไก่ตาย
ตรงไหน
ไอพิซซ่าตายไอพิซซ่าตาย
โอเค
อุ้ยบอส
ตาย
มันตายมันนะตรงเนี้ย หลังเข้า พี่กายอย่าเพิ่งกระโดด ตาย
โอเค
ตาย ตาย
ตรงไหนวะพี่
มันเหมือนวิ่งเข้ามาไปชิดปั๊ม
แต่บ้านบน
มันไซก้าว่ะ
แต่ก้าเหรอ
หนึ่งกูเห็นกูหาไม่ก่อน
นี่มันอยู่ต้นไม้ริมถนนนี่
แตกหนึ่ง
เอาเรื่อยๆ
แตกสอง แตกหนึ่ง
เพื่อน
แตกหนึ่ง ตาย-10ตายเม่น
เกือบตายมี
ต้นไม้เกิดเลย มาวิ่งชาร์จฝั่งซ้ายมาวิ่งชาร์จฝั่งซ้าย หัวแตกหัวแตก